เนี่ย ถ้าเกิดคุณเดียกลับมาคุณเดียคงถ้าเกิดได้ยินคงทำอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำลายแล้ว
อ๋อไม่ได้ทำลายอ๋อ
ใส่แบบเดียวเมื่อกี้ ผมนี่หรอ
เห็นแล้ว โอ้ยตาย
ก็มาใส่เพียมันขี้ตั้ง
ไปโหลดแอป
ผมใส่ VR อยู่ไง หรือว่าผมตั้งหูก็ได้
ผมก็มีเพื่อนที่เล่นกีตาร์เก่งเหมือนกัน
กินอะไรอ่ะ
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
คุณยังไง
เห็นบอกว่าอะไรนะหลับตาเล่นเปียโนหน่อยผมอยากชม แบบใส่ VR ไปด้วยแล้วก็เล่น
เบื่อกินข้าวแล้วอยากกินคุณแทนอ่ะ
หลับตาเล่น
What? ไม่ได้ผมมีคนในใจแล้วมีหวานใจแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โห
แต่ละคนไม่มีหวานใจหมดเลย
โอ้โหแบบโคตรแซด
คุณชื่ออะไรนะมาโคโตะใช่ไหมของคุณมาโคโตะใช่ไหม
โคตรแซด
จริงๆผมไม่ได้มีหวานใจผมมีหวานในตอนนี้ไปตรวจมาเป็นเบาหวานอยู่สองจุดครับผมเป็นที่เท้าแล้วก็เป็นที่ขา
ไปตัดทิ้งเลยครับ
อะไรคือหวานในอ่ะ อะไรคือหวานในอ่ะ
เบาหวานเนี่ย
เบาหวานเนี่ย
อ๋อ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 เออเออ
เอ้าไปไหน
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อ๋อครับ Welcome back ครับ
อ่า
โอ้โห ฮู้
I'm come back
ฮู้ สวัสดีครับผมเบลิเฟอร์ครับ
เฮ้ย
ผมอันนี้เล่นเพลงฆ่าเชื้อชาติให้
ฆ่าเชื้อชาติ
Look.
มีแบบฆ่าเชื้อโรคไหม
เอ้ยก่อนฆ่าเชื้อโรคคุณไดโนกลับมาก่อนแล้ววิ่งไป
เฮ้ยกลับมาก่อนไปไหน กลับมา มาฟังเพลงฆ่าเชื้อโรคก่อน มานี่
Nope.
โอ้เห็นไหมแล้วเขากด
Are you okay?
dislike เลยอ่ะ
เฮ้ยกด dislike เลย
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
เออร้องบัวลอย
คนละเพลงมา เอ้ยหรือเพลงเดียวกัน
อ๋อ บัวลอยก็บัวลอยสิ
บุคคนละเพลงอันนี้ไม่ใช่บัวลอยอันนี้มาบางระจัน เนี่ยผมหลอนเลยเนี่ย บางละจันกินก๋วยเตี๋ยวยามดึกโอ้ไม่ชอบใส่พริกแต่ว่า
Hello.
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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 คำถามคำถามคำถามเดี๋ยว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 ทำไมต้องกินก๋วยเตี๋ยวตอนดึก
ชูรสมากมาย ครับผม เพราะว่าหิวครับตอนเนี้ยหิวใช่ไหมครับคุณพูซิเฟอร์
Look, this big guy.
หิวแล้วครับ
ใช่ครับ
Big guy. Oh, big guy.
อยู่ครับผม
Yeah, this big guy.
อันนี้คุณพูซิเฟอร์ครับคุณไดโนคุณชีคุณพูซิเฟอร์ก็เป็นคนที่ขาย
ครับ
เนื้อเหมือนกันแล้วก็สารเสพติดต่างๆที่อยู่ในประเทศไทย
Are you a lover?
เฮ้ย
ก็คือ
Cat lover.
ผมเป็นผู้ บริโภคอย่างเดียว
Just a cat.
Yeah, I'm a cat lover.
ไม่จำหน่ายแล้ว
อ๋อไม่ได้
เสพอย่างเดียว
อ๋อ
เสพอย่างเดียวไม่ค้าแล้ว
ผมรู้แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมรู้แล้วคนค้าอยู่ไหนผมรู้แล้วว่าคนค้าอยู่ไหน
อยู่ไหนกัน
คุณก็น่าจะรู้ตอนเนี้ย
ถ้าคุณติดต่อมาตอนนี้เราแถมให้ทันที
เนี่ยทำ เนี่ยทำทางอย่างนี้
Dorime, interimo ad appare dorime.
น่ากลัว
Big duck.
ไม่มองกูไอ้สายอีชิงหมาเกิดอี
No, I'm fat.
ดอกทอ
I eat burger.
ง
I eat the bad food.
ส้นตีน
It's
อีห่าผี
so much.
กูไม่เอา
No, you eat the cat.
Yes, I eat cat.
Eat the bad cat.
ไม่มองกูจำเดือไม่ได้ สรุปสรุป สรุปไปกด
Bad kitty.
ติดตามด้วย
You see?
ฝากเพลง ผมด้วย
Bad guy.
เพลงผมปล่อยพรุ่ง
It's real bad guy.
นี้ เพลงผมปล่อยพรุ่งนี้
เพลงอะไรล่ะ
มันไม่ปล่อยไปดูในจีนแลบอ่ะคุณเสิร์ชว่าจีนแลบอ่ะ เอาแล้วทะเลาะกันแล้วฮะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เนี่ย ถ้าเกิดคุณเดียกลับมาคุณเดียคงถ้าเกิดได้ยินคงทำอย่างเงี้ย
ดีจังเลยครับชูนิ้วกลางได้ด้วย
แล้วก็อย่างเงี้ย
เออผมไม่ชอบเรื่องทะลึ่งเลยผมรับไม่ค่อยได้ผมบริสุทธิ์
เออ เออ
อืม
เฮ้ยหาวตามเลย
เฮ้ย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 
เอออุ้ยเนี่ย แสดงว่าง่วงนะ คนที่หาวแสดงว่าง่วงถ้าคนไม่หาวแสดงว่าไม่ง่วงอันนี้เป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมาแล้ว จาก
จากใครจากใคร
คนที่ไปเหยียบ
จากใคร
ดวงจันทร์คนแรกของโลก
ชื่ออะไร
หลุยส์อาร์มสตรอง
อ่า สาระไม่มี มีแต่ความเครียด
มีแต่นี่คนตัว สาระไม่เคยมีอยู่แล้วนี่คุณเห็นตุ๊กตาผมไหมที่ตั้งอยู่ตรงนี้
เห็นค้ามเห็นน้ำนี่ที่ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงอ่ะ อืม
ก็คุณบอกไง
เนี่ยแอคไปทั่วเลยผม
อืม
ใช่ใช่
ก็คุณบอกไง
ใช่ครับถูกต้องครับผมถูกต้องนะถั่ว
เออถ้าเกิดคุณไม่บอก คุณไม่บอกผมก็ไม่รู้
ผมไม่มีลุยวีตองมีแต่นี่คนโต
เฮ้ยคุณอะไรนะตรงนั้นน่ะ
ไหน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 แป๊บนึงผมขอเช็คอันนี้ก่อนไหนไหนไหน
อะไรอ่ะ ตรงนั้นเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยจุดโป๊ะจุดโป๊ะ อา อา เฮ้ตุ๊ดตุ๊ด เออคุณชี้อายุ21เหรอเห็นใน status
เขาอายุ30เขาอายุ30
อ๋อจะเป็นอายุหลอก
ใช่ใช่
อืมอืม คุณหลอกเจ้าวะเนี่ยระวังนะ
ผมไปถามเบื้องบนมา
ระวัง จะบรรเทาท่านนะ
เดี๋ยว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 
อ๋อ
อืมคุณไดโนโดนแน่นอนบอกเลย
เตโน กดไหลย้อน
ยามี
คุณไดโนโดนข้อหาแรกก่อนเลย ข้อหา ทะเลาะกับใน
ไม่เห็น make sense เลยอ่ะ
ข้อหามออะไรมหกเปล่า จบยังเนี่ย
เออเด็กกันเนี่ยเด็กแล้วมาอย่างนี้ไม่ได้นะอายุไม่ถึง
ผมผม ผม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 อายุ ผมอยู่ปผมอยู่ปสี่ผมอยู่ปสี่ครับ
โอ้ยป้าเลยอ่ะ มันไม่ได้เปิด มันไม่ได้บอก
เด็กโฟก
นอนดีกว่า ไหนโชว์โปกหน่อยหนู ไหนโชว์โปกหน่อย
ผมไม่มีบอก
หมอยขึ้นยังเนี่ยฮะ
เฮ้ยอยากดูอ่ะพี่ได้เลยพี่
เคย เคยโดนถามว่าแบบตอนเด็กๆมันชอบมีพวกแบบรุ่นพี่มาแกล้งอะไอ้เหี้ยหมอยมึงขึ้นยังเนี่ยไหนมึงแบบแก้ผ้าดิอะไรเงี้ย แล้วก็โดนแบบบูลลี่ไปยืนแบบแก้ผ้าอยู่หลังประตูอะไรเงี้ยเราต้องแบบไปยืนเยี่ยวใส่กำแพงแบบให้เขาดูแล้วเขาก็จะถ่ายคลิปแล้วก็มาแบล็กเมล์เราหน้าห้องเลย
ไม่เคยครับ ถ้า
ไม่เคยโดนกันหรอ
ถ้าเกิดทำงั้น
เอาแสดงว่าเคยโดนอะดิ
ไม่เคยโดนครับมากสุดก็
ไม่มีดิสมัยผมไม่มีกล้อง
เออเออ
อ๋อ
แสดงว่าเคยแสดงว่าเคยเออ
ไม่เคย
เออ
เออเรียบร้อย
เออยุคผมใช้ไอ้เนี่ยอะไรนะ
เออ
ตลับเกมบอยที่มันมีกล้องติดมาด้วยอะยัดเข้าเกมบอยคัลเลอร์แล้วก็แบบถ่าย
เออ
อ๋อ
อ๋อโหยลูกคนรวยนี่หว่า
โอ้ย
นะ
เออบ้านคนมีตังค์
ไม่
อย่างเงี้ยน่าโดนถ่ายตังค์อย่างเงี้ยน่า
ไง
เออ
โดนถ่าย
เออเออเออ
เออ เออก็ว่าโดนให้ไปยืนเยี่ยวใส่กำแพง
เอาตังค์มาเอาตังค์มา เฮ้ย
ไม่แปลกใจ
แต่ล้อเล่นจะไม่เคยดู
<laughs>